ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Today Show และแน่นอนครับนี่คือช่วง Amazing ต่างแดน Amazing ต่างแดนของผมในวันนี้ลงทุนอย่างมหาศาลอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน
ครับ
ครับผมไปข้างบ้านนี่เองเลยครับ
เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวอย่่าเพิ่งคิดว่ามันจะถูกเดี๋ยวจะรวมบิลทั้งหมดให้ตอนท้ายรายการนะ
แต
นะแต่ตอนนี้ก็บอกว่าเวลาที่จะไปกันทั้งทีท่านผู้ชมมักจะถามเลยว่าจะไปกันใกล้ๆเนี่ยถามว่าเอ๊ะเราจะไปแบบไหนท่านผู้ชมไปเที่ยวเนี่ยบอกไม่รู้กี่ทีแล้วนะฮะแต่ลองบอกตัวเองด้วยสักนิดหนึ่งมันเที่ยวได้ทั้งแบบ เลิศหรูอมตะนิรันดร์การก็ได้
ครับ
กับเที่ยวแบบชนิดแบบว่าเขาเรียกว่า backpack
ชิวๆไลท์ backpack ก็ได้
ชิลๆจนๆสบายๆก็ได้
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้จะพาท่านไปสิงคโปร์พาท่านไปในแบบทั้งสองแบบเลยแต่วันนี้เราเลือกแบบไหนก่อนดี
แบบนี้จะต้องเป็นหรูหราอลังการก่อน
เอาแบบ หรูหราอลังการก็ต้องสไตล์คุณโกะ
ครับผม
เพราะว่ารวยขนาดนี้ครับจะไปทำไม
ไม่ อย่าบอกว่ารวย
เราระดับเรา
ฮะ
มันจะฟังขยงหูไปหน่อย
เหรอแล้วเราต้องบอกว่าอะไร
เป็นคนฐานะดีครับผม
เป็นคนฐานะดี
ได้ดี
อย่างเราก็ต้องอยู่อย่างเลิศหรูอลังการ
ครับ
ถ้าจะไปสิงคโปร์แบบเลิศหรูอลังการไปแบบไหนไปแบบนี้ครับ
ครับไปกันเลยนะครับแน่นอนต้องเริ่มต้นจากกรุงเทพไปสิงคโปร์ควรจะนั่งชั้น First Class หรือ Business Class เท่านั้น
ถูกต้อง
มันมีนั่งห้องกัปตันไหมครับ
แม่ ถ้ามีราคานี้เราก็จะนั่งทันทีเลย
เราจะไปนั่งเป็นเพื่อนกัปตันเลยครับผม
หลังจากนั้นเมื่อถึงสิงคโปร์ปั๊บนะฮะมีอยู่บริษัทเดียวที่มีลูมูซีน Executive แบบพิเศษแค่4คันเท่านั้นคุณจะต้องเป็น1 ใน4คันที่ต้องใช้บริการทั้งวัน
มารับ นี่ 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 นั่งรถนี่เลย นั่งรถคือลงเครื่องบินปั๊บท่านผู้ชมครับเรานั่งเลมูซีน
ครับ
มีคนเดียวท่านผู้ชมแต่นั่งรถมันยาวเฟื้อยเลย
ยาวมาก
นี่ที่เห็นอยู่นี่ในรถนะฮะ
ใน
ในรถ
รถ มีทุกอย่างครับในรถคุณจะต้องออเดอร์ก่อนนะครับว่าคุณชอบดื่มอะไร
โอ้โห อ่า
คุณอยากได้แชมเปญไว้ไหมเป็น welcome drink คุณต้องบอกเขา
อ่า อ่า
นะฮะคุณชอบฟังเพลงแบบไหนคุณชอบทานอาหารว่างแบบไหน
อ่า
อยากมี snack มารอไหม
อืม
ถูกต้องกำลังจะบอกว่าชอบแซนด์วิชร้านไหนของสิงคโปร์เขาจะไป
อ่า
select มาให้ก่อน
จัดมาให้หมด
เสร็จเรียบร้อยระหว่างทางเข้าเมืองเพียงแค่20 นาทีอยากกินอะไรก็กินนะฮะเพราะเวลามันน้อยเหลือเกินแต่นี่คืออีกหนึ่งความแตกต่างที่บางทีคุณนั่งเฉพาะแท็กซี่
อ่า อ่า
เปลี่ยนเป็นแบบนี้
ลีมูซีนเลย
ไม่อยากจะบอกราคาก็แพงมาก
แพงมาก
เอาต้องบอกถ้าท่านผู้ชมอยากจะใช้ชีวิตอย่างนี้นั่ง first class
แบบนี้เท่า ไหร่20 นาทีเท่าไหร่
นับเป็นชั่วโมงเอาจริงๆนะราคาเขา1ชั่วโมง180เหรียญคุณก็คิดเอาแล้วกันนะผมใช้ค่า
อ่ะเอาจริงๆ สหรัฐเปล่าเหรียญ
ก็ 180
นะ
สหรัฐ
บาท
สิงคโปร์ประมาณ 30 บาท
สิงคโปร์คุณ 30
30 บาท
30 บาทเป็นเท่าไหร่ฮะ
30,000
ประมาณ
180 เหรียญ 3เกือบ 6,000
ก็ประมาณ 5,000 บาทต่อ1 ชั่วโมงเกือบ 6,000
หนู
จิบจิบ
จิบจิบ
จิบจิบนั่งรถแท็กซี่ 6,000 บาท
ไอการนั่งรถมีปัญหาคือเวลาหนูจะดื่มอะไรเนี่ยเขาหาให้หนูได้
ได้เลย
หาให้
ได้
หนูอยากกินน้ำตะไคร้อัญชันมะนาวน้ำผึ้งหลวงด้วยครับผม
ก็เดี๋ยวเขาจะเปิด เดี๋ยวระวังตัวที่เขาจะเปิดประตูแล้วจะมีอะไรส่งตัวออกมา
พ่อจะบอกว่าคุณโก้ช่วยติดมาจากบ้านเลยได้ไหมเดี๋ยวผมเทใส่แก้ว
คืออันนี้เป็นชีวิตจริงๆนะท่านผู้ชมไม่ได้โกหกนะฮะเวลาเราไปแล้วนั่ง
จริงๆ
first class หรือ business class แล้วแต่เครื่องที่จะมีไปพอลงปั๊บเรามีลีมูซีนมารับเราใช้ชีวิตอย่างนี้ได้
ครับ
ใช้ชีวิตเนี่ยหนังจากสนามบินเข้าเมืองประมาณ20 นาทีแต่เสียไปแล้วประมาณ
ครับ
6,000 บาทดูต่อ
ครับ หลังจากนั้นก็สามารถใช้ลิมูซีนนะฮะตลอดไปทั้งวันเลยก็ได้
ปั๊บ ทั้งวันแต่วันละ
กำลังจะบอกว่า
6ชั่วโมง
ชั่วโมง
ชั่วโมงละ
ละเกือบ 6,000 บาท
ละประมาณ 6,000 บาท
6,000 บาท
โอเค
กำลังจะบอกว่านี่คือธุรกิจใหม่มีแค่4คันเท่านั้นในสิงคโปร์
ใช่
จริงๆแล้วคุณอาจจะบินด้วยเครื่องบินส่วนตัวเข้าไปคุณยังทำได้เลยไปสิงคโปร์
ไม่ต้องเยอะไป
เยอะไปเยอะไป
และก็ต้องไปช้อปปิ้งนะฮะไม่อยากจะบอกชื่อห้างละกันนะห้างที่หรูหราและไฮโซ
อย่า
อยู่ติดน้ำเอาอย่างนี้
ที่สุด อยู่ติดน้ำที่นี่จะรวมแบรนด์เนมทั้งหลายแหล่นะครับที่เป็น
ใช่ครับ
มีหมดเมื่อกี้เห็นแล้วนะฮะ
ชื่อดังทั้งหลายแหล่เท่านั้นนะฮะแล้วก็ของที่ไม่ค่อยมีชื่อเสียงก็ไม่ค่อยมาขายที่นี่
ใช่ครับ
ใช่ฮะ
ไปดูต่อไปหลังจากลงจากลิมูซีนไปเดินช้อปปิ้งสักนิดนึงไปดูอะไรกันต่อนะครับเราก็จะต้องไปหาอะไรที่มันแตกต่างและดูเว่อร์ๆกันต่อไปนะฮะอย่างเช่นนี่ฮะคุณจะต้องไปที่ห้างนี้คุณต้องดูเวลาให้ดีนะครับจะมีเขาเรียกว่า rainfall หรือน้ำตกที่มาจากน้ำฝน
อ๋อ
หลายท่านไม่รู้นะครับโชว์นี้นะครับอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าสวยหรูอลังการห้างนี้จะมีประมาณ3รอบต่อ1วันเท่านั้นเขาบอกว่านี่เป็นฮวงจุ้ย
แต่สวยจริงๆครับ
สวยมาก
ของคนสิงคโปร์
เป็นน้ำวนนะเห็นไหมฮะมันเป็นน้ำวนน้ำวนไหลลงมา
เป็นน้ำวนเป็นน้ำวนจริงๆแล้วคืออ่างน้ำวนมีความกว้าง73ฟุตด้านบนและก็มีสปริงเกอร์พ่นน้ำมาให้เป็นอ่างน้ำวน
ครับ อืม
และน้ำที่วนมันก็จะลงมาแล้วก็จะหมุนไปเรื่อยๆ
เป็นเกลียว
มันก็จะกลายเป็นประติมากรรมอันเลอค่าเขาว่าอย่างนั้น
เท่าที่ทราบยังไม่มีที่ไหนมีในโลกนะครับนี่น่าจะเป็นแห่งแรกของโลกที่ทำแบบนี้ด้วยซ้ำ
ครับ อันนี้ใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้นนี่คืออัปเดตแล้วคุณจะต้องไปใช้ชีวิตแบบนี้
ได้ได้
ถ้าคุณดูน้ำตกปั๊บเวียนหัวคุณเดินมาอีกนิดนึงที่
นี
เออเออ่เออ
corner
นี่
ไม่ได้โฆษณายี่ห้อเลยนะครับเอาลบยี่ห้อไปให้หมดร้านจิบกาแฟยามบ่ายหลังจากลงเครื่องร้านนี้บรรยากาศ
นี่ อร่อยมาก
perfect ที่สุดนะฮะบริการกันแบบอลังการมากถ้าคุณอยากจะได้บรรยากาศให้ดีคุณต้องจิบชาเขาหลายๆกลิ่นหลายๆแบบเขามีประมาณเป็นหลายร้อยชนิดที่ไม่ได้ขายตามท้องตลาด
อืม
ที่ไม่ได้ขายตามซุปเปอร์มาร์เก็ตอะว่าง่ายๆ
มีทุกชาเลยเงี้ยเหรอ
อืม
แล้วอะไรบ้างฮะ
ไม่หนูอยากจะได้ชากาสลองเงี้ยครับผม
อะไรก็ไม่มีขอโทษแทนเขาด้วย
นี่ หยุดหยุดอย่าดูถูกมีหนึ่งชาที่เป็นของไทยแต่ผมจำไม่ได้เขาเรียกชาอะไร
เดี๋ยว จริงเหรอ
อ๋อเหรอ
เขาจะวงเล็บเลยว่าไทยแลนด์
มีครับ ใช่แล้วคือเขาจะเอาแบรนด์ดังๆของโลกอะมาอยู่ที่นี่แล้ว
ถูกต้อง
เรามีสิทธิ์จะเลือกว่าจะทานอะไรครับผม
ถูกต้องอันนี้ก็จิบน้ำชาเพราะว่าขนมเค้กมื้อนี้เบาๆก็ประมาณสักอย่างน้อยๆ100-200สิงคโปร์ดอลลาร์ก็ประมาณ
นี่
5,000 เหรียญชิวๆ
นี่เรากำลังพูดว่าไปสิงคโปร์แบบชนิดเรียกว่าหรูสุดๆเมื่อกี้นั่งเลมูซีนมาเที่ยวห้างนี้กินน้ำชาที่นี่
หรูหรูหรู อ่า น้ำชามื้อละ 6,000
ครับ
ใช่กิน
ฮะ
นะฮะ
เสร็จเรียบร้อยไปไหนต่อ
ลงเรือครับ
อันนี้จะเป็นการล่องเรือกอนโดล่าภายในห้างในห้าง
ในห้างในห้าง
ห้าง นะครับ
ครับ
ต้องล่อง
ก็คิดเอาละกันท่านผู้ชมว่าห้างมันรวยขนาดไหนฮะ
<laughs> ต้อง
ล่องเรือกันในห้างนะฮะ
ถูกต้องนะต้องล่องเรือในห้างนิดนึงนะครับเพราะว่าห้างนี้เนี่ยจุดขายจริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องการที่จะให้มีความรู้สึกมันหรูหรา
ใช่
มันมีทุกอย่างครบวงจรเพราะฉะนั้นพื้นที่ควรจะเอาไปตั้งร้านก็ขุดคลองมันซะ
ขุดคลองซะ
นะครับแล้ว
แล้วก็จะเดินจากร้านอีกร้านหนึ่งไม่ต้องเดิน
ไม่ต้องเดิน
นั่งเรือไปเลยครับ
เขาล่องเพื่อให้ได้บรรยากาศเขาไม่ได้เอาจริงเอาจังมากมาย
บรรยากาศ คุณณวัฒน์เสียตังค์ไหมค่าล่องเรือ
เสียตังค์ครับ20 เหรียญ
นี่ 20 เหรียญอีกแล้วก็600
มา
บาทล่องเรือเล่นๆอีก600
20
บาทอ่ะ
ครับผม
และดูหน้าคนล่องเรือเนี่ยฮะก็ไม่ได้เต็มใจเท่าไหร่นะ
อัน
เขาเขิน
ฮะ นั่งแกหน้าแกก็เหมือนกับเมื่อไหร่จะถึงเมื่อไหร่จะถึงนะ
อันนี้เขินนะเนี่ยเพราะคนข้างบนเนี่ยจะมองเขาเต็มเลย
มอง นะฮะต้องบอกท่านผู้ชมว่านี่ไม่ได้เป็นตัวอย่างในการฟุ่มเฟือยแต่บอกว่าท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะเคยสัมผัสอีกหนึ่งบรรยากาศนี่คืออีกหนึ่ง
ครับ
เฮ้ย
บรรยากาศที่เราซีเล็กไว้
ผมบอกตรงฟุ่มเฟือย ผมบอกไม่ผมไม่โกหกฟุ่มเฟือยเลยแต่นี่บอกให้ฟังว่าเขามีอะไร
<laughs>
เขามีแบบนี้
วันนี้เราบอกเลยเขามีแบบนี้เราเลือกชีวิตเราเลือกได้ถ้าคุณชอบแบบนี้คุณทำแบบนี้
เราเลือกได้นี่ฮะ ใช่ ใช่
ครับ
ไปนี่ต่อ
ถ้าคุณหิวครับผมแนะนำว่านี่นะครับเปิด Google แล้วคุณต้องเจอแน่ Cherry Garden Cherry Garden บอกโรงแรมได้นะอยู่โอเรียนเต็ลไม่ว่ากันนะ <laughs> นะฮะ
ได้ทำไมอะบอกได้
Cherry Garden เป็น the best ติ่มซำในสิงคโปร์
ในสิงคโปร์
แพงมาก
อย่าคาดหวังว่าคุณจะมีโต๊ะต้องบอกก่อนจองก่อนออกจากกรุงเทพนะครับ
เอางี้ ใช่คุณต้องเอางี้ก่อนถ้าเกิดคุณจะไปเขาเพื่อนคุณชวนแบบไปกินติ่มซำสิงคโปร์กันไหมถ้าเขาชวนไปร้านนี้ไป ถ้าเขาชวนไม่ชวนไปทั่วไปฉันไม่ไปฉันไม่ไป
อ่า แล้วถามเลยว่าเฮ้ย
จองหรือยังจองหรือยัง
จองหรือยัง ต้องถามจองหรือ
จองหรือยัง
นี่คือร้านติ่มซำที่แพงที่สุดในสิงคโปร์ครับ
ยัง
ครับเขา
ครับ
นี่ครับ
ยืนยันว่าอร่อยนะครับ
นี่ดูสิฮะ
เขาได้ best สารพัด best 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 ของเขา
นี่ดูอาหารเขาเนี่ยฮะ
Reservation only นะครับกรุณาอย่าเดินสุ่มสี่สุ่มห้าไปพนักงานเขาจะสงสัยว่าเอ๊ะเราไม่รู้จักกันเลยนะมาทำไมนะครับอาหารทุกอย่างที่คุณคิดว่าเป็นติ่มซำและเป็นอาหารเขาเรียกเหมือนอาหารจานเล็กจานน้อยที่นี่ทำเกือบทุกเมนูที่หายาก
ครับ ครับเป็น appetizer นะ
นะครับ นะฮะก็คือ
ทั้ง appetizer ทั้งติ่มซำนะ
ถูกต้องครับแต่ว่ามันจะเป็นเหมือนกับเขาต้องการที่จะปรุงจานเล็กเพื่อให้เราไม่อิ่มมากนี่ผมจะบอกให้นะ
โอ้โห
มีผัดสิงคโปร์ร้านนี้ผมให้แบบ10เต็มอย่างที่คุณโก้เคยให้ในรายการ
จริงเหรอ
ผมบอกเลยผมกินมาเยอะมากอีนี่นัวประหลาดมาก
เหรอ แล้วนี่อะไรอ่ะนี่อะไรเนี่ย
นัว อันนี้ก็เป็นเนื้อปลา
โอ้โห
คอสจากนอร์เวย์
โอ้โห
ผัดสไตล์แบบโอเรียนทัล
เอางี้
ฮะ
กินมาตั้งเยอะตั้งแยะ
อันนี้อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้กินไปทั้งหมดประมาณ15เมนู
เดี๋ยวก่อน 15 เมนูเท่าไหร่
โอ้ไม่กล้าบอกตังเลย
เอาละครับบอกได้บอกไม่เป็นไรอยากรู้
ก็ประมาณแถวๆสัก30,000 บาทแต่มีทีมงานกินด้วย 3-4 หมื่น
มันสบายด้วยดิดูดิ
ไอ้ที่ความฝันจะได้ไปต่างประเทศกันอีกรอบนี้ก็หมดแล้วล่ะสิเพราะว่าเขาใช้ซะ
เออสะ
บ้า
ขนาดเนี้ย
เงินแค่นี้จิบ
เฮ้ย
เออใช่ไหม
จิบ
เอาพูดจริงพูด
ใช่ไหม
จิบจิบ
จริงๆนะ
ใช่ไหมอ่ะครับ
จิบฮะ
30,000นี้บอกได้เลยว่า
บ้าเขา
อ่ะ
มื้อหนึ่ง 30,000
มือเดียว 30,000อาซื้อข้าวกินได้ 2 ปีกว่านะฮะ
30,000 กว่า กินขนาดนี้นอนสักคืนหนึ่งนะครับโรงแรมไม่ต้องพูดถึงคุณไปหาโรงแรมดีๆนอนจะคืนละกี่หมื่นกี่แสนก็แล้วแต่นะครับแต่เรานะฮะก็ยังคงเดินทางต่อไป
โอ้โห ไอ้รถบ้านี่ก็ไม่ไปไหนนะฮะ
ขอโทษนะอายคนสิงคโปร์
เออเออ
เพราะว่าชาวบ้านเขาก็มาถ่ายรูปกันใหญ่เลย
เออเออเออ
ขอถ่ายหน่อยเพราะว่าส่วนมาก
แล้ว คุณแต่งตัวดีมากเลยควรจะขึ้นกับ
ใช่
เฮ้ย
รถแบบนี้
คุณแต่งตัวซกมกมากเลย
ก็ summer
อ๋อ summer ซกมก
เอาไปเร็วๆเข้าเวลามีน้อยไม่รู้จะไปไหน
เออเนี่ย ดูนะพอเข้าเสร็จต้องลากตัวเองเข้าไปถึงตรงนู้นเอาไปไหนต่อ
กระแทกกระเทือกกระเทือกไว้
เอาไปไหนแล้วไปเลยครับผมก็ไม่รู้ไปไหนเหมือนกันเพราะไปหลายที่เหมือนกันเอาให้ถึงเลยแล้วกันจุดหมาย
อ๋อเหรอ
มันนั่งแล้วมันเลี้ยวยากมันขับแล้วมันดูเรา
ปลายทาง เอา
feeling สบายไหมพี่
เป็นว่ารัศมีรถบัส
คุณไม่ นี่อ๋อระดับเรา
หนึ่งคัน ไปไหนรู้ไหม
เฮ้ยคุณไปโปโลคลับเหรอ
ตอนเช้าต้องไปโปโลคลับ
โอ้โ
นี่
โปโลคลับนะครับผมจะบอกก่อนว่าสิงคโปร์ถือว่าเป็นโปโลคลับที่แพงที่สุดที่หนึ่งในโลกเขาได้ลงบันทึกเอาไว้สาเหตุที่แพงเพราะเขาคำนวณ
ห มาก
เอ๊ะ
จากที่ดินครับ
เขาให้เฉพาะสมาชิกไม่ใช่เหรอ
เฉพาะสมาชิกแต่คนต่างชาติก็ได้ผม
อ๋อเหรอ
apply ไว้
อ๋อคุณเป็น apply คนต่างชาติ
apply ไว้นะครับเพราะว่าวิธีการ apply จะให้ติดต่อกับในช่วงจังหวะเวลาที่มี member เขาถอนออกไปไม่ใช่ว่าจะได้นะครับ
อ๋อ อ๋อ
ค่าแรกเข้าก็ประมาณไม่ต่ำกว่า7หลักขึ้นไปไม่บอกว่าหลักอะไรนะฮะแล้วก็ค่าบำรุงอีก
7 หลัก
ฮะหลักล้านสิครับเป็นเรื่องปกติแต่ผมไม่บอกว่ากี่ล้านนะครับผมบอกไม่กี่ล้านถ้าคุณจะเล่นโปโลคุณจะต้องมีเทรนเนอร์ส่วนตัวซึ่งราคาแพงมาก
อ่า
และคุณจะต้องมีม้าเป็นของตัวเอง่
ใช
ม้านะครับที่นี่สามารถขายให้คุณได้นะครับในราคาถูกสุด 10 ถึง 30 ล้านเป็นคนจัดหาม้าให้เสร็จเรียบร้อย คือถ้าผมได้ member ครั้งนี้กระเป๋าของ ท่านประธานอาจจะฉีกอีก40 ล้านนะฮะ <laughs> มาสักตัวหนึ่ง
ไปเที่ยวโปโล
ต้อง
ไปตีโป
ตีม้าต้องตีโปโล
ไปตีครีไปตีครี
<laughs> ไปตีกรี
ไปตีเคเล่นๆ
แล้วไปไหนต่ออีกเนี่ย
นะฮะหลังจากโปโลคลับซึ่งถ้าเกิดใครไม่ชอบโปโล
โอ้เบื่อเหนื่อยเหนื่อย
ไอ้รถนี่ยังไม่เลิกกันเลยนะ
นี่หน้าโปโลนะหน้าโปโล เฮ้ยคุณดูสิโปโลคลับนะเวลาเข้าไปในซุ้มในอาณาบริเวณของเขานึกว่าไม่ใช่ประเทศสิงคโปร์
เออ เท่ เท่มาก
เข้าไปเหมือนบาหลีเลยอะ
เหมือนบาหลี
ไม่มันสวยคุณมันสวยอยู่แล้ว
เขาจัดระบบนิเวศทั้งหมดเอาไว้แบบน่าตื่นตาตื่นใจมากนะครับ
โอ้โห แล้วนี่
หลังจากออกกำลังกายตอนเช้านี่ผ่านไป1คืนแล้วนะเรียบร้อยเพราะว่าอันนั้นกินติ่มซำนี่ก็แย่แล้วตอนเย็นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปหาที่ที่มันแบบ
อ๋อเหรอเหรอ เออ
exclusive อีกเร็วๆเข้าคุณลุงเปิดประตูเร็วๆเวลามีน้อย
โอ้ยคุณน่ะช้าเองคุณน่ะช้ากว่าจะคลานออกมา
<laughs> เอา ไปออกมาเร็วๆนะฮะอันนี้มาไหนฮะคุณลองดูนะฮะนิดนึงนะฮะก็คือไปดูสวนพฤกษศาสตร์
ไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวอันนี้มันคือสวนพฤกษศาสตร์ที่ดังที่สุดในสิงคโปร์แล้วครับ
นะ แล้วก็ดังที่สุดในโลกแต่ไม่ต้องสนใจเรื่องสวนเยอะเพราะว่าสวนผมว่าหลายคนก็รู้จักกันดีมีทั้ง
Garden by the Bay
Garden by the Bay แต่ระดับเราเนี่ยสวนดูแค่นาทีเดียว
เฮ้ยบ้านะ
หลังจากนั้นขึ้นไปเลยข้างบนเพราะว่าออกกำลังกายมาเหนื่อย
เออเหรอ
คุณจะบอกว่าคุณจะ
ต้องการ รับประทานอาหารแต่ผมบอกว่าจะทำยังไงที่ผมจะกินที่มันเป็นที่สุดในสิงคโปร์อันนี้เพิ่งเปิดครับนะฮะขึ้นไปเลยครับเป็นภัตตาคารอยู่บนต้นไม้เป็น
โอ้โห
อ่ะ
ที่เดียว
ที่เดียวเลย
ไม่มีใครได้ลิขสิทธิ์ในการเปิดร้านอาหารอย่างนี้อีกแล้ว อันนี้ new มากๆใหม่มากๆครับ
ขึ้นไปอยู่บนต้นไม้เลย
ขึ้นไปอยู่บนต้นไม้คนเดียวครับ
ครับ
นี่ภัตตาคารที่อยู่บนข้างบนนะครับ ลงทุนไปมหาศาลทีเดียวนะครับ และก็ได้สัมปทานจากรัฐบาล เพียงเจ้าเดียว ให้เอาต้นไม้ที่คุณแบบนั่งแทรมที่ดูอ่ะหนึ่งต้นทำเป็นภัตตาคารครับ
อืม
ต้นเดียว
อืม
ต้นเดียวให้ต้นเดียวนะฮะ
อืม
ทำเป็นภัตตาคารเลิศหรูอลังการราคาแพงหน่อย อาหารอร่อยไหมอร่อยประมาณนึง ใส่เทคโนโลยีต่างๆ ใส่ทุกอย่างเมนูผ่านระบบเว็บต่างๆก็คุณสามารถจะจองจากข้างล่างก่อนคุณขึ้นไปข้างบนก็ได้
ครับ
อืม
ทุกอย่างเลิศเลอ perfect ผมก็จิ้มไปเรื่อยๆ ผมก็ไม่รู้มันเท่าไหร่ไง จิ้มไปจิ้มมา
ดู
นะคุณดู เอาพูดตรงๆ110 89 120 ผมก็จิ้มไปเรื่อยเหรียญนะเหรียญ
เหรียญนะ เหรียญนะ
เหรียญแต่อันนี้เป็นอาหารจานใหญ่หน่อย
ชีวิตดีดีนะ
ต่ออย่าง
ชีวิตนี้นั่นโอ้
ใช้เงินโดยที่ไม่ต้องกังวล
อะไรอะกุ้งตัวใหญ่ไหมขยายนี่โอ้ใหญ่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 เอา80คลิกปุ๊บ ผ่านไปเดี๋ยวประธานเป็นลมนะ คลิกไปประมาณ1,000กว่าเหรียญก็โอเคก็ชิวๆ
พันกว่าเหรียญ
เอ้าก็ทีมงาน
โอ้โหดูเต็มโต๊ะ
ก็ทำไมอ่ะก็ทีมงานไปด้วยอีกตั้ง4คนมันก็ต้องกินให้คุ้มนิดนึง
สี่คน
แซลมอนจากญี่ปุ่นเอามาทำเป็นเหมือนแซลัดนะ
ส้มตำ
มีอาหารกระเดียดเป็นเมืองไทยด้วยนิดหน่อยนะฮะ
โอ้ยนี่
อันนี้เนี่ยห
หอยนางรม
อยนางรมจากออสเตรเลียใจร้ายมากเลยอ่ะถ้าจำไม่ผิด70เหรียญให้2ตัวโกรธมากเลยอ่ะเลยกินไปตั้ง 4 จาน
เดี๋ยวก่อน ถ้าเธอโกรธแล้วฉันโกรธมากกว่าตัวแค่นี้35 เหรียญ
ก็ดูช้อนที่กินสิยังคลิปทองอยู่เลยฮะช้อนเห็นไหมเมื่อสักครู่เนี้ย
โอ้โหตายละโอ้ย
เวลาเขาเอาหอยอันนี้มาเสิร์ฟผมศรัทธาเขามาก
ทำไมอ่ะ
เขามีเชฟเดินออกมาแล้ว test ความสดก่อน
อ๋อเหรอ
แล้วมีจานหนึ่งสดไม่เต็มที่เขาบอก
เออ
waiter ส่งกลับเพราะว่าอันนี้ถ้าไม่ perfect เขาจะ cancel หมดเลย
มันทำงี้ทุกโต๊ะอ่ะ
เหรออ๋อมันหลอกเรา
มันหลอก โอ้โห
อันนี้ก็ผ่านไปนี่ชีวิตดีดีช่วงมื้อกลางวันนะ
โอ้ดีมากเลยชีวิตดีจริงๆอ่ะ
ดีมากอ่ะ
ฮะถ้าเกิดสมมุติว่าใครชอบ
โอ้โห
โอ้โหดูวิว
หลังจากนั้น
เดี๋ยวขออนุญาตพูดนิดนึงฮะไอ้ Garden by the Bay ที่ว่าเนี่ยนะฮะมันเป็นสวนพฤกษศาสตร์ซึ่ง
นะครับ ครับ ครับ เพิ่งเปิด
ติดหนึ่งเดี๋ยวคณะต้องบอกเลยว่าติด1 ใน 10ของโลกไม่มีใครสมบูรณ์แบบเท่านี้อีกแล้วเขา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
พูดได้เลยว่าคนมีเงินเท่านั้นถึงจะทำได้
ครับ
เพราะในสวนพฤกษศาสตร์มีพืชพันธุ์ต่างๆเนี่ยทั่วโลกเกือบจะนะฮะเกือบจะทั้งในเขตร้อนและเขตไม่ร้อนเขา
ฮะ
ใส่บางส่วนเป็นห้องแอร์หมดนะท่านผู้ชมเป็นห้องแอร์หมดเลยถามว่าสวยไหมใครรักต้นไม้เท่านั้นเข้าไปแล้วท่านจะเพ้อเลยว่าอยากมีอย่างนี้สักอันหนึ่งแต่ว่าลงทุนถ้าผมจำไม่ผิดมูลค่าเกิน
ถูกต้องครับ ครับ
3,000 ล้านนะครับ
ครับผมถูกต้องและร้านอาหารนี่คือร้านเดียวซึ่งเวลาที่คุณอิ่มแล้วคุณสามารถเดินออกไปชมวิวด้านนอกได้เป็นกรณีพิเศษคุณจะเห็นทุกอย่างการ์เด้น
ใช่ใช่ เดิน ข้างบนคุณจะอยู่ข้างบนแล้วมองไปข้างล่างนี่ไงคุณจะเห็น
ถ้
เห็นหมดเลย
การ์เด้น
าไม่พ
ถ้าไม่พอ
อ ชมภาพที่เหลือขึ้นไปด้านบนได้อีกหนึ่งชั้น
อ๋อไปอีก
นะครับหนึ่งชั้นข้างบนเอ้ยคุณโกะถ้าคุณพาสุดที่รักไปแดดล่มลมตกคุณเอ้ยนี่ผมนั่งจนเย็นจนค่ำเลยนะ
ทำไมอ่ะ
อ๋อเหรอ
ผมไม่ไปไหนเลยผมกินจนแทบจะเจ๊งแล้วนะฮะ
อ่า
เสร็จ เป็นบาร์ open bar ซึ่งอยู่ข้างบนต้นไม้บาร์เดียว แล้วคุณคิดดูสิ อะไรผมก็สั่งได้เงินผมเต็มกระเป๋า ผมสั่งไอ้นู่นจิบนิดไอ้นี่วางหน่อย เดินไปดูตึกนะฮะตึกเรือเดินทุกสิ่งทุกอย่าง พระอาทิตย์ตกดิน sunset ที่นี่ Wonderful in Singapore
โอ้
สุดยอด
นี่คือการใช้ชีวิตแบบสุดยอดในสัปดาห์นี้ของ เรา
Slow life มากๆ
ไม่ใช่ slow life ถ้าภาษาของผมเขาเรียกว่า bankrupt life แปลว่า
<laughs> ไม่ถึงล้มละลาย
ล้มละลายแน่นอนนะ แต่มันเป็นชีวิตอีกแบบหนึ่งที่บอกว่าถ้าเกิดว่าท่านไปคำว่าไปให้ถึง
ครับ
อันเนี้ยไปถึงจริงๆ
ครับ
อันนี้ไปแบบไปถึงจริงๆ
ครับ
แต่ในสัปดาห์หน้า
ครับ
ถ้าท่านคิดว่าอย่างนี้ถึงจนเกินไป มาดูแบบที่เบี้ยน้อยหอยน้อย
อ่าแบบ
อย่างนี้มันอย่างของเราแต่ถ้าอย่างของอ๊อจะต้องเป็นแบบเบี้ยน้อยหอยน้อย
ใช่ อ่า
ครับ
สัปดาห์หน้าเราจะดูว่าถ้าเกิดไปสิงคโปร์แบบเบี้ยน้อยหอยน้อยเราจะไปกันอย่างไร
ครับ
อย่าพลาดเด็ดขาดเพราะนี่คือ Amazing ต่างแดนพักสักครู่พบกับสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
เราตัวนะคะ
ช่วงสุดท้ายของรายการคุณโย่งอาร์มแชร์มากับคนใกล้ตัวแต่อ๊อกีรติไม่มีใครมา
ตัว รักเธอ รักมันนานแต่เธอไม่รู้
กลับสู่รายการของเราอีกครั้งนะท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Today Show นะครับท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้เราดูช่วงทอล์กโชว์กันไปแล้วละครเรื่องสะใภ้เจ้าสุดไหม
โอ้โหสุดๆเลยอ่ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยดูป่ะดูละครหรือเปล่าสะใภ้เจ้าดูป่ะ
แล้วเรื่อง
ดูครับดูครับ
ดูเห็นไหมโธ่เอ้ยสุดไหมเล่า
ครับผม สุดมากครับ
แล้ววันนี้มาใหม่เนี่ย
ก็มีละครมันก็ต้องมีเพลงครับ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องเมื่อมีละครต้องมีเพลงประกอบละครเรื่องนี้สุดๆจริงชื่อเพลงอะไรสักอย่างนะ
ครับผม
ชื่อเพลง
คุณว่าชื่อคนใกล้ตัวหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่ใช่ค่นใกล้ตัว
อา
แล้วมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ก็สวยมาก
สวยมาก
สวยมากครับ
โอ้แล้วเพลงเพราะเหลือเกินนะ
โอ้
ครับผม
คนใกล้ตัว
โหร้องได้แบบสุดยอดมากเลยรู้จักว่ารู้จักคน
นักร้องใช่ไหมฮะ
นักร้องอ่ะ
เอ้คุณเหมือนจะชื่อโย่งวงอาร์มแชร์ป่ะครับ
อ๋อโย่ง
โย่งวงอาร์มแชร์
ครับผม
อาร์มแชร์อ๋อ
รู้จักเขาป่ะรู้จักเขาป่ะ
ก็คุณน่าพอรู้จักเอ๊ะแต่รู้ว่าเมียเขาสวย
เมียสวยอ่ะ
เอาเมีย
ครับผม
โอ้โหเมียสวยไม่ทำคอนะเมียเนี่ยเป็นเจ้าแฟชั่นมาก
สวย
อ๋อครับ
ใช่
ไปไหนมาไหนแต่งตัวนึกว่าเดินแฟชั่น แกคงเข้าใจผิดแกนึกว่าแกมาเดินแฟชั่นแล้วผัวไปไหนไปด้วยตลอด
<laughs> เขารักกันเขารักกันเขารักกัน
เขารักกันเหรอเขารักกันเหรอ
ครับเขารักกันครับ
เขารักกันเขาดูแลกันตลอดเวลา
คนร้องชื่ออะไรนะ
ชื่อโย่งอยู่อาร์มแชร์ครับ
เหรอรู้จักเขาป่ะ
ครับผม ผมนี่แหละครับ
เฮ้ย
โอ้
นี่โย่งอาร์มแชร์เหรอถึงว่าตัวสูงเลย
ครับผม
สูงมากเลย
โย่งร้องเพลงนี้ที่สุดยอดมากเพราะมากๆแล้วมันก็เป็นอะไรที่สร้างความรู้สึกดีๆให้กับละครและกับพวกเรามาก
เพราะมากขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับผม ครับผม
วันนี้ร้องให้เราฟัง
โอ้ยินดีเลยครับ
ท่านผู้ชมฟังเสียงเขาเถอะผมว่ามันอะไรก็ไม่รู้คนนี้
ครับ
คาดว่าเมียจะท้อง ไม่ใช่
ยังครับ
<laughs> ยัง
ยัง
อย่าฮะใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
ครับผม
ใกล้แล้วใกล้แล้ว โย่งอาร์มแชร์คนใกล้ตัวครับ
ตัวครับ
ครับผม
แอบมองเธอทุกวัน แต่ว่าเธอไม่เคยจะมองฉันเลย ทั้งที่เราใกล้กัน แต่ฉันก็ไม่กล้าเอ่ยบอกให้เธอรู้ใจ อาจจะดูเฉยชา อาจจะดูว่าฉันไม่มีหัวใจ แต่ถ้าเธอมองให้ดีให้ลึกซึ้งถึงข้างใน จะรู้ว่าใครตกหลุมรักเธอก็เธอจะรู้หรือเปล่า ว่ามีคนใกล้ตัว รักเธอ รักมันนานแต่เธอไม่รู้ไม่เคยรู้หัวใจ แต่เธอจะรู้หรือเปล่า ว่าใคร สี่ห้องในหัวใจ ให้เธอ ได้แต่นอนละเมอ บอกคำว่ารักเธอแค่เพียงในใจ ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่ไม่เคยเห็นรักข้างในสายตา ก็ใกล้จนมองข้ามไป ไม่รู้บ้างเลยหรือว่า มีใครบางคนตกหลุมรักเธอแต่เธอจะรู้หรือเปล่า ว่ามีคนใกล้ตัว รักเธอ รักมันนานแต่เธอไม่รู้ไม่เคยรู้หัวใจ แต่เธอจะรู้หรือเปล่า ว่าใคร สี่ห้องในหัวใจ ให้เธอ ได้แต่นอนละเมอ บอกคำว่ารักเธอแค่เพียงในใจ แต่เธอจะรู้หรือเปล่า ว่ามีคนใกล้ตัว รักเธอ รักมันนานแต่เธอไม่รู้ไม่เคยรู้หัวใจ แต่เธอจะรู้หรือเปล่า ว่าใคร สี่ห้องในหัวใจ ให้เธอ ได้แต่นอนละเมอ บอกคำว่ารักเธอแค่เพียงในใจ ได้แต่นอนละเมอ บอกคำว่ารักเธอแค่เพียง ในใจ แต่เธอจะรู้หรือเปล่า
นั่นคือเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ
ว่ามีคนใกล้ตัว
ก่อนจะจากลากันไปก็อยากให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ว่าวันพรุ่งนี้ขึ้นไปทำงานก็จะได้มีความสุข แต่ว่าบางทีเวลาเราไปแล้วจิตใจเราห่อเหี่ยวห่อเหี่ยวนี่ไม่ดีนะฮะ
ครับ
วันนี้เราจึงจะมีคำคมมาฝาก เราจะต้องมีอะไรที่แบบเชิดชูใจเราหน่อย
ครับ
ครับ
ที่จะทำให้วันพรุ่งนี้เราทำงานได้ โอ้โหเขาเดินเลยครับ
เชิญฮะ ทีมนี้ฮะทีมนี้
เขาเดินเลยครับ
กล้อง
ครับ นี่ครับ
คุณผู้ชมครับก่อนจากในวันนี้นะครับผมมีคำคมมาฝากครับโทรศัพท์ยังมีบัตรเติมเงินเพราะฉะนั้นเราต้องหาความสุขเป็นบัตรเติมใจนะครับ
ได้ไหมได้ไหม
ได้
ได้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 
ได้เหรอ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
คือบอกจริงๆนะฮะ เรามานั่งรอให้ใครเติมความสุขให้เราไม่ได้หรอก
ใช่
เราต้องเติมความสุขให้ตัวเราเองเป็นถ้าท่านทำเป็นมันจะยอดเยี่ยมมาก
ครับ
คนที่ทำไม่เป็นก็จะไม่มีชีวิตที่มีความสุขหวังว่าทุกท่านจะทำเป็นและซื้อบัตรเติมใจจากอ้อนะครับเรามีขายในราคา
อ๋อใช่
ไม่ได้ขายเหรอ
แค่ฝากบอกไว้ไม่ขายฮะทำเองครับ
อ๋อแล้วเหรออ๋อไม่ได้ขายเหรอ ทำเองนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าวันนี้เราทั้ง5ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ทำเอง ครับ